พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป ห้า การงานอาชีพ
มาดูอาชีพต่างๆในชุมชนกันนะครับ อาชีพแต่ละอาชีพแตกต่างกัน การเลือกประกอบอาชีพใดนั้นจึงจำเป็นต้องศึกษาหาข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจ เพื่อให้ประกอบอาชีพได้สอดคล้องกับสภาพชุมชน และความสามารถของตนเองมากที่สุด โดยประเภทของอาชีพในชุมชนส่วนใหญ่ แบ่งได้ดังนี้นะครับ อาชีพเกษตรกรรม อาชีพเกษตรกรรมเป็นอาชีพหลัก และเป็นอาชีพสำคัญของประเทศ ลักษณะงานเป็นอาชีพเกี่ยวเนื่องกับการผลิต และการจัดจำหน่ายสินค้าและบริการทางด้านการเกษตร ซึ่งผลผลิตทางการเกษตร นอกจากจะใช้ในการบริโภคเป็นส่วนใหญ่แล้ว ยังใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตทางอุตสาหกรรมอีกด้วยนะครับ ประเภทกิจการ การทำนา ทำไร่ ทำสวน เลี้ยงสัตว์ การประมง รายได้ของอาชีพเกษตรกรรมแต่ละประเภทจะไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับคุณภาพของสินค้าเกษตร ปริมาณ ผลผลิต และราคาตามกลไกตลาดนะครับ